ดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ เราก็มาติดตามลีกญี่ปุ่นกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เพิ่งจบไปหมาดๆเลยนะครับ กับการแข่งของสาวไทย ซึ่งวันนี้เป็นศึกสายเลือดจริงๆครับ สาวไทยของเราบีหลังทีมชาติไทยมาเจอกันก็คือ บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์กับโมเมธนัชชานะครับ สองบีหลังของทีมชาติไทยมาเจอกันก็คือคุโรเบะกับโอกายาม่า ซึ่งวันนี้เป็นคุโรเบะที่สามารถเอาชนะโอกายาม่าไปได้ 3-1 เซต มาพูดถึงฟอร์มของสาวไทยของเรานะครับ ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่เลย และสาวไทยที่ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาต่อเนื่องติดต่อกันก็คือบีมพิมพิชยานั่นเองครับ แฟนๆหลายๆคนดูแล้วก็น่าจะชื่นใจแล้วก็ปลื้มใจไปตามๆกันนะครับ เมื่อเห็นฟอร์มของบีม วันนี้บีมยังคงเป็นคนสำคัญของทีมที่ช่วยทำแต้มได้รัวๆเลยครับ ทำแต้มให้กับคุโรเบะเป็นกอบเป็นกำอีกแล้วนะครับ ด้วยการตบที่หนักคมและการตบไวมากๆ ข้อมือของบีมนั้นสุดยอดจริงๆครับ ต้องขอยกนิ้วให้แล้วก็อวยยศให้จริงๆครับ ซึ่งวันนี้คุโรเบะคนที่ได้ MVP ก็คือทูบ้านะครับ เพื่อนรักของบีมนั่นเอง ขอแสดงความยินดีกับทูบ้าด้วยนะครับ